เรามาโรงเรียน เราเขียนเราอ่านครูเล่านิทาน สนุกถูกใจ เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจ ร่าเริงแจ่มใส เมื่อมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน เราเขียนเราอ่านครูเล่านิทาน สนุกถูกใจ เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจ ร่าเริงแจ่มใส เมื่อมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน เราเขียนเราอ่านครูเล่านิทาน สนุกถูกใจ เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจ ร่าเริงแจ่มใส เมื่อมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน เราเขียนเราอ่านครูเล่านิทาน สนุก
จ๋าเต้นเลยลูก
เราเรียนเราเล่น เราเป็นสุขใจ ร่าเริงแจ่มใส เมื่อมาโรงเรียน เรามาโรง
หลังจากที่เด็กๆมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆก็ ไปไหนก่อนคะ ขึ้นชั้นเรียนนะคะไปพบคุณครูฝนคุณครูเจี๊ยบบนห้องเรียนก่อนเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ลงมาเข้าแถวหลังจากนั้นแล้วนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะต้องทำในชั้นเรียนของเรา เด็กๆจะไม่ได้เรียนนะคะเป็นวิชาเหมือนกับพี่ประถมนะคะแต่เด็กๆจะเรียนเป็นกิจกรรมนะคะซึ่งกิจกรรมของน้องๆอนุบาล2ก็จะมีอยู่6กิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรมแรกเราเรียกว่ากิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะกิจกรรมที่2กิจกรรมประสบการณ์นะคะ กิจกรรมที่3เกมการศึกษากิจกรรมที่4กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะกิจกรรมที่5เสรีและกิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมกลางแจ้งนะคะทั้ง6กิจกรรมนี้นะคะคือ1วันของน้องอนุบาลที่จะมาเรียนกับคุณครูฝนนะคะซึ่งจะไม่เหมือนกับพี่ๆที่เขาเรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์เป็นรายวิชาแต่น้องๆอนุบาลจะเรียนเป็นกิจกรรมนะคะซึ่งในแต่ละกิจกรรมเนี่ย เราก็จะยืดหยุ่นนะคะตามความพร้อมของเด็กๆเด็กๆสามารถที่จะ ทำงานหรือว่าทำกิจกรรมในแต่ละกิจกรรมเนี่ย ได้ตามความสามารถของเด็กๆเอง คุณครูก็จะยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่นเวลาไปไม่มีการนับเป็นชั่วโมงนะคะ แต่เราก็จะทำให้ครบนะคะภายใน1วันทั้ง6กิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมเคลื่อนไหว กิจกรรมเคลื่อนไหวเราทำอะไรบ้าง กิจกรรมเคลื่อนไหวเด็กๆก็จะเป็นยังไงคะ มาร้องเพลงนะคะ มา แสดงท่าทาง มาเต้น มาเคลื่อนไหวออกกำลังกายนะคะ คุณครูก็จะให้จังหวะหรือว่าจะมีเพลงประกอบไปด้วย อันนี้เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ ต่อมาอันที่2เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ก็จะเป็นการเรียนในห้องเรียน คุณครูก็จะให้เด็กๆนั่งเป็นวงกลม หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากิจกรรมในวงกลมนั่นเองนะคะ เด็กๆนั่งล้อมวงแล้วเราก็จะมาเรียนเรื่องต่างๆนะคะ คุณครูก็จะนำรูปภาพ นำตัวอย่างนะคะ นำสื่อต่างๆมาอธิบาย มาสอนเพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กๆนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะเอาประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้นมาเล่นเกมกัน เช่นเกมจับคู่นะคะ เกมอะไรล่ะ จับคู่โยงเส้นนะคะ การสังเกตจำแนกสิ่งที่เหมือน สิ่งที่ต่างกันนะคะ จะเอา กิจกรรมที่เรียนประสบการณ์ในวันนั้นๆนั่นแหละนะคะ มาเป็นเกมการศึกษานะคะ ต่อด้วยกิจกรรมที่4แล้วเราก็จะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์เป็นการทำงานศิลปะนะคะ การใช้สี การใช้อุปกรณ์ การประดิษฐ์งานต่างๆ โดยใช้ความคิดของเด็กๆนะคะ วาดรูประบายสีตามจินตนาการเนี่ยนะคะ เราเรียกว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ ต่อมากิจกรรมที่5 หลังจากที่เด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมี เข้าห้องน้ำนะคะ เราก็จะให้เด็กๆพักเบรกนะคะ เข้าห้องน้ำดื่มน้ำเสร็จแล้วก็เราก็จะมาที่กิจกรรมเสรีเด็กๆก็สามารถที่จะเลือกเล่นตามมุมต่างๆในห้องเรียนได้นะคะ ในห้องเรียนก็จะมีมุมบล็อกนะคะ มุมตัวต่อนะคะ มุมหนังสือ มุมตุ๊กตานะคะ มุมวิทยาศาสตร์ มุมศิลปะ เด็กๆก็จะเลือกเล่นบล็อก หรือว่าอาจจะทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ ตามอิสระที่เด็กอยากทำนะคะ อ่านหนังสือหรือว่าจะอ่านนิทานก็ได้นะคะ แล้วก็กิจกรรมกลางแจ้งนะคะกิจกรรมกลางแจ้งคุณครูก็จะพาเด็กๆลงไปเล่นที่สนามนะคะจะเป็นการเล่นบอลนะคะเป็นการเคลื่อนไหวเป็นเกมกีฬา นะคะเป็นการละเล่นไทยหรืออาจจะเป็นการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะซึ่งต้องอยู่ในความดูแลของคุณครูให้ปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็ครบทั้ง6กิจกรรมแล้วนะคะ ดูนะคะทบทวนนะคะ1กิจกรรมอะไรคะเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะกิจกรรมที่2ประสบการณ์นะคะกิจกรรมที่3เกมการศึกษา กิจกรรมที่4สร้างสรรค์นะคะกิจกรรมที่5กิจกรรมเสรีนะคะเล่นอิสระนะคะ และกิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมกลางแจ้งอันนี้คือกิจวัตร การมาเรียนใน1วันของน้องๆอนุบาลนะคะใน1วันจะต้องทำกิจกรรมเหล่านี้ให้ครบทั้ง6กิจกรรมซึ่งคุณครูนะคะและคุณครูพี่เลี้ยงก็จะเป็นคนคอยดูแลให้เด็กๆนะคะทำกิจกรรม อย่างปลอดภัยตลอดเวลานะคะ จบแล้ววันนี้นะคะวันนี้คุณครูฝนก็ฝากกิจวัตรเกี่ยวกับการมาเรียนไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็มีใบงานนะคะการมาเรียนให้เด็กๆโยงเส้น รูปภาพนะคะ เนี่ยหลังจากที่เด็กๆเรียนแล้วก็จะเป็นเกมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมการศึกษาแต่เราไม่ได้มาเล่นกันที่โรงเรียนใช่ไหมคะเราไม่ได้มาทำกันที่โรงเรียนคุณครูก็เลยส่งรูปภาพ ให้เด็กๆสามารถทำเองที่บ้านได้นะคะใบงานนี้ก็ถือเป็นการทบทวนความรู้ที่คุณครูให้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้อง ระบายสีนะคะแล้วก็โยงเส้นจับคู่รูปภาพนะคะอันแรกคำแรกในช่องสี่เหลี่ยมคุณครูเขียนว่ารอเอียนอเรียนนะคะรอเอียนอเรียนรูปไหนคือการเรียนของน้องอนุบาลคะ กิจกรรมในวงกลมหรือว่าประสบการณ์นั่นแหละคือการเรียนนะคะต่อมารูปที่2คือการเล่นนะคะรูปไหนคือการเล่นนะคะก็โยงมาและอันสุดท้ายคือทำงานนะคะเด็กๆอนุบาลทำงาน อะไร ทำงานอะไรคะ ศิลปะ ใช่ไหมคะ และแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะก็จำนวน10เขียนตามรอยปะให้เรียบร้อยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลยนะคะคุณครูมีเสื้อให้เด็กๆตัวนี้กี่ตัวคะ10ตัวนะคะ10ตัวมีทั้งเลขอาราบิก เลขไทยแล้วก็สออีบอ10นะคะเขียนตามรอยประจำนวน10มาให้คุณครูด้วย นะคะถึงเลข10แล้วเห็นไหมเก่งมากเลย พร้อมแล้วเดี๋ยวเราอ่านนะคะวันนี้ก็จะเป็นคำสองพยางค์เหมือนเดิมนะคะ คุณครูก็ให้พยัญชนะเด็กๆเด็กๆดูก่อนว่าวันนี้คุณครูให้ตัวอะไรมาบ้าง ตัวแรกที่คุณครูฝนให้มา3ตัวเนี่ยมันจะเป็นกอไก่กอไก่และมอม้าใช่ไหมคะ กอไก่ตัวแรกนะคะกอไก่ตัวที่2และมอม้าตัวที่3กอไก่เวลาเด็กๆออกเสียงยังไงคะ กอใช่ไหมคะกอกอและมอนะคะพอเท่านี้คุณครูฝนจะใส่สระเข้าไปแล้วกออะ กะ คำที่สองก็กออะกะและก็มออะมะ ตอบมาพยางค์ที่สองนะคะกออะกะรวมกับคำว่าปออิปิ กออะกะปออิปิ อ่านว่าอะไรนะ กออะกะปออิปิอ่านว่าอะไรคะ กะปิ นะคะเด็กๆรู้จักกะปิไหมกะปิเอาไว้ทำอาหารนะคะ คำที่สองกออะกะทออิทิ กออะกะทออิทิอ่านว่าอะไร กะทิ คำที่สามมอะมะ รออะระ มะระ นะคะ มะระ เป็นผักใช่ไหมคะเคยทานหรือเปล่า ทวนอีกครั้งนะคะกะปิ กะทิ มะระ หน้าที่สองคุณครูฝนให้พยัญชนะ3ตัวอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะมอม้าชอช้างและก็ชอช้างมอม้าออกเสียงยังไงนะคะ เวลาเด็กๆอ่านมอม้าออกเสียงมอนะคะชอช้างก็ออกเสียงชอใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูฝนให้สระไปนะคะเหมือนเดิมนะคะ มออะ มะ ชออะ ชะ แล้วก็ชออะชะคราวนี้มาถึงพยางค์ที่สองนะคะคำที่สองมออะมะลออิลิ มออะมะลออิลิอ่านว่าอะไร มะลิ นะคะ มออะมะลออิลิอ่านว่า มะลิ คำที่สองชออาชะ นออีนีอ่านว่าอะไรนะ ชะนี คำที่สามชออาชะนออะนะชออาชะนออะนะรวมกันเป็นคำว่าชะนะ ทวนอีกครั้งนะคะมะลิ ชะนี ชะนะ นะคะ และ เด็กๆก็เอา ทั้ง6คำนะคะ มาเขียน เรามาทวนอีกครั้งหนึ่งกะปิ กะทิ มะระ
ละละ
มะลิ
มะลิ
ชะนี
มะนี
ชะนะ
นะอา
โอ้ยเก่งมากเลยเห็นไหมคะน้องจีนอ่านตามมา มาหาแม่มาหาแม่ นี่เห็นไหมคะ น้องจีน2 ขวบครึ่ง สวัสดีค่ะพี่ก่อน ส
นี่ค่ะ
วัสดีค่ะน้องจีนอ่านตามแม่นะคะกะปิ
กะปิ
กะทิ
ขะทิ
มะระ
มะระ
มะลิ
มะนี
ชะนี
ชะนี
ชะนะ
ชะนะ
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเยี่ยมเลยนะคะเห็นไหมคะน้องก็อ่านตามได้พี่ๆอนุบาล2อย่าลืมนะคะอ่านทุกวันทุกวันนะคะ
เอาไปกับเพชร
จากที่หนูอ่านไม่ได้หนูก็จะเก่งเองนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10
เก่งมากค่ะ พบกันวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย